ครับมาติดตามการทำหน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยวในช่วงตรุษจีนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับการจัดงานตรุษจีนเยาวราชประจำปี 2567 นะครับเบิกฟ้าพญามังกรร่ำรวยบารมีสุขีนิรันดร์นะครับซึ่งภาพรวมการจัดงานตรุษจีนเยาวราชก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับโดยตำรวจท่องเที่ยวทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพตามนโยบายของรัฐบาลด้านการส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกประทับใจและมีความปลอดภัยโดยเน้นการปราบปรามการเอาเปรียบกับนักท่องเที่ยวครับ พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศนะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เนี่ยฮะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวทางด้านของพันตำรวจโทขวัญพลเพ็งเดือนสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว2กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1พร้อมด้วยพันตำรวจตรีสมปราดเฉลิมเกียรติสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว2กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจล่ามแปลและอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวที่แต่งกายชุดกี่เพ้าเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่บางส่วนก็สวมใส่ชุดกี่เพ้าไปทำหน้าที่ลงพื้นที่เยาวราชเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมงานเทศกาลตรุษจีนประจำปีนี้นั่นเองครับ
ครับ
ทั้งนี้พันตำรวจโทขวัญพลกล่าวนะครับว่าภาพรวมสถานการณ์งานตรุษจีนเยาวราชเบิกฟ้าพญามังกรร่ำรวยบารมีสุขีนิรันดร์จริงๆแล้วเนี่ยงานตรุษจีนเยาวราชประจำปีนี้เขาจัดตลอดทั้งเดือนนะครับ
อืม
1 ถึง 29 กุมภาพันธ์แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเป็นช่วงวันตรุษจีนนะครับโดยเฉพาะวันเสาร์ที่
ครับ
10 ก็คือเป็นวันตรุษจีนก็มีพิธีเปิดไปอย่างเป็นทางการแล้วก็ต่อเนื่องมาวันอาทิตย์ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวมีคนไทยเชื้อสายจีนแวะเวียนไปเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งพันตำรวจโทขวัญพลนี่นะครับก็บอกว่าการจัดงานเนี่ยนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งทั้งท่านนายกรัฐมนตรีท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้มีการกำชับให้เน้นเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยและให้นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้สึกว่าประเทศไทยนะครับมีความปลอดภัยเกิดความประทับใจตั้งแต่วันแรกที่มาเที่ยวจนวันเดินทางกลับประเทศให้สามารถนำเอาไปพูดบอกต่อได้ว่าเมืองไทยมีความปลอดภัยน่ามาเที่ยวซ้ำอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับ โดยในส่วนของพื้นที่เยาวราชท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับรวมไปถึงผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวลงพื้นที่ด้วยตัวท่านเองแล้วก็ได้มีการสั่งการให้สถานีตำรวจท่องเที่ยวกรุงเทพใต้จัดกำลังแบบเต็มประสิทธิภาพโดยมีทั้งรถโมบายไว้คอยรับแจ้งเหตุจัดรถสายตรวจพร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบรวมถึงอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวกว่า 20 นายคอยเดินตรวจตราป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว รวมถึงประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวทุกสัญชาติไม่เฉพาะคนจีนนะครับที่มาท่องเที่ยวให้เกิดความมั่นใจต่อการเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยซึ่งผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้มุ่งเน้นการตรวจตราและบริการให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ
ครับเมื่อกี้ผมแอบเห็นซุ้มที่มีอะไรนะเป็นเหมือนจำลองการแต่งงานด้วยก็อาจจะบอกว่าแบบจีนเพราะว่าปีนี้ตรุษจีนมาตรงกับวันใกล้ๆวันวาเลนไทน์ด้วยใครที่อยากจะไปอย่างที่บอกเนาะมีถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทขวัญพลเมเรียนนะครับสารวัตรใหญ่ท่องเที่ยวกรุงเทพใต้ครับ ก็ตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตามนโยบายท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับท่านก็ได้เน้นย้ำให้ตำรวจท่องเที่ยวกรุงเทพใต้เนี่ยจัดกำลังแบบ full scale นะครับ โดยเมื่อวันที่7เนี่ยทางท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยได้ลงพื้นที่บริเวณพื้นที่เยาวราชด้วยตัวเองนะครับได้ทำการวางแผนและก็สั่งการเรื่องการบริหารจัดการกำลังด้วยตัวท่านเองนะครับ โดยเรามีรถโมบายนะครับเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ขอให้บริการนักท่องเที่ยวเวลารับแจ้งเหตุนะครับจัดรถสายตรวจวันละ3คันนะครับพร้อมกับเจ้าที่สายตรวจเดินเท้าในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบนะครับคอยเดินตรวจตาบริเวณงานเยาวราชนะครับเพื่อทำการป้องกันเหตุด้วยแล้วก็คอยให้บริการประชาชนนะครับก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยทำยังไงก็ได้นะครับที่นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยเวลามาเมืองไทยนะครับจนถึงกลับไปก็ยังเกิดความประทับใจอยู่ครับ เฉลี่ยนะครับข้อมูลที่เราได้รับทราบจากสำนักงานเขตก็ประมาณวันละ 10,000 คนขึ้นไปนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดครับแต่ว่าปริมาณก็หนาแน่นทุกวันครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนในพื้นที่ของเรานะครับยังไม่มีเหตุที่โทรเข้าไปที่1155นะครับซึ่งเราก็ทำการ ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับแบบปรากฏตัวซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาหาตำรวจท่องเที่ยวสอบถามเส้นทางข้อมูลต่างๆนะครับ